คลิปนี้เราจะแนะนำการ ใช้ระบบ สัญญาณป้องกันขโมยนะครับและการใช้รีโมทเปิดปิดเครื่องนะครับ เครื่องแลกเหรียญจะมีระบบสัญญาณการขโมยอยู่นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับรีโมทรถยนต์นะครับคือเมื่อลูกค้า เก็บเงินหรือเติมเงินเรียบร้อยนะครับปิดตู้นะครับและให้กด ปุ่มรูปกุญแจล็อกนะครับรีโมทเราจะให้ไปสอง ลูกนะครับเพื่อใช้เป็นสำรองหนึ่งลูกแล้วก็ ทั้งสองตัวนี้จะใช้เหมือนกันนะครับ เมื่อจะล็อกนะครับให้กดปุ่มรูปกุญแจล็อกนะครับ ตอนนี้ระบบการขโมยจะทำงานนะครับ ถ้าฝาตู้ถูกเปิดออกนะครับสัญญาณการขโมยจะดังนะครับสมมุติว่า มีใครมางัดตู้นะครับ นะครับ สัญญาณจะดังแบบนี้นะครับ ให้กด ปลดล็อกนะครับรูปกุญแจปลดล็อก สัญญาณจะหยุดนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งของการใช้รีโมทนะครับก็คือการ ปิดเปิดเครื่องชั่วคราวนะครับถ้าต้องการจะปิดเพื่อจะ service ชั่วคราวหรือว่าจะ reset เครื่องอะไรนะครับให้กดปุ่มรูปสายฟ้านะครับกดสองทีคลิกๆนะครับ เครื่องจะดับลงนะครับ เมื่อ service เรียบร้อยแล้วจะเปิดเครื่องก็ให้เปิดกดรูปปลดล็อกนะครับ เครื่องจะติดขึ้นมานะครับ